สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง อ้าว สวัสดีวันเสาร์ มื้อนี้มีทางหนองสายเพิ่นสิมายามเด้อ เนาะ สิเป็นไผจังมาติดตามกันนะพี่น้องเด้อ กาเกียมไว้ต้อนรับเป็นไงมื้อนี้ อาหารพี่น้องเอ้ย แขกเพิ่นสิมายาม อ่าพี่น้อง น้องชายเพิ่นก็นั่งมาฮอด
สบายดีพี่น้อง
น้องชายสากลคนดอ
มื้อนี้มาดีนะมาอ้ายเพิ่นเนาะ
เออ
อ้ายเพิ่นเฮ็ดหยังได้ให้กินมื้อนี้ เพิ่นว่าเพิ่นเอาแวะซื้อแวะมา สู่ทีมงาน กิน
อืม
พวกคำซีพวกบ้าวเผิงเพิ่นสิมา เพิ่นกำลังสิมาพี่น้องเอ้ย
อืมเพิ่นมาบ่ทันฮอดยังถาเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย
แม่ยังท่าเพิ่นเฮ็ดอยู่
อืม เอ้กำลังกาเกียม นี่
สบายดีพี่น้องคำซีวันพีนเด้อมื้อนี้
สบายดีสบายดี
มาเยี่ยมยามอ้ายใหญ่เพิ่นมื้อนี้
เออ
<coughs> มีอันน่ะอาหารเกิดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่งอาก้อยเด้อ
มาบ่ได้
มื้อนี้ไอ้คำเกณฑ์เนาะจัดงานเลี้ยงเพิ่นว่า จัดแบะอีไล่เพิ่นว่าแบะอีไล่กินข้าว
นี่แหละ มันไปกินข้าวเจ้าแม่นบ่แล้วละจัดนี่บ่
จัดแม่นขอแบะขอขอโทษหลายๆเด้อข้าวเจ้าย่าปานใดแหละอ้าย
นี่นี่
งาน
ใช่
ขามันโลดไปอีหลายมัน
อันนี้
ไม่อยากเกินไปนะด็อกเตอร์ขามันโลด
กินข้าวเจ้าหัน มันเกินไป
นี่พี่น้องอันนี้บอกว่าเห็นหน้าแสง
บ่บ่
ย่า
น้ำยังนี่
หน้าปีนะ
น้ำย่ำพ้น
น้ำมาแต่ห้องหั่นแหละน้ำมาแต่ห้องข้างหั่นเพิ่น
ไปไปไปหาอาวุธ
แล้วพะเหี่ยวใส่นี่ผมมึงมึงเหี่ยวบ่ใส่
<laughs> โอ้ยเมื่อย
นี่แหละพี่น้องเนาะ
ไปไปหาอาวุธไป
เออ
อันนี้เฮือนนายคำเคนเพิ่นจัด
เดี๋ยวเตรียมเลย
กินแบะหน่อยหนึงสร้างสรรค์กันว่าซั่นซะเนาะ
แม่นแม่นแม่น
วันหยุด
วันหยุดมื้อ
มีดผ้า
เออโดนๆเฮาก็มาเทื่อนึง
นี้วันเสาร์วันเสาร์มื้อนี้
มึงเผ็ด
ว่าล่ะ
แม่นแม่น
เลย
เฮาก็สิกลับอันสวรรณเขตแล้วอีก
ฟ้า มือได้เมื่อ
สองสามวัน อีก สองสาม วันเพื่อน
ตัวอีกเลย มาวันที่
ย้อนความหักความแพงพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาดินมายามก็ได้ต้อนรับเพิ่นหน่อยหนึงทางทีมงาน
เออนี่แหละ ทีมงาน สามสี่คำ
เอ่อคำสีคำ
คำซีคำ
เพิงคำแสง
เผิงคำแสง
คำโตย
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 โอ้มีแต่บักคัก
และสิมี
คำไว้บ่ได้มาคำไว้อ่ะแต่
คำไว้บ่ได้มาเนาะ
ทำไมใส่เมื่อบ่
บอกก็หาคำเพราะว่าคำไว้อ่ะค่า
โอ้
ค่าไปอัน
ทางผู้สาวคำไว้น่ะ
ค่าไปหือมักทอดินอยู่เฮือน ต่อประเทศเด้
เอออ่านี่แหละตอนรับเพิ่นกันนี่แหละแง่แง่อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย จังซี่แหละจะได้เราความหักความแพง
แบะไล่แม่นแหละ
แม่ <laughs> ไปมาหาสู่กับมีการซุ่มแซวแม่พวงหน่อยหนึงเนาะ
แม่น
มื้อ
เอาทีนี้เนาะ ทีนี้เนาะ
นี่แหละไอ้คำโตโอ้
มาเลยบ่
สั่งลิเวอร์พูลด้วยเนาะ
คือว่าแน่นั้น
สั่งสั่ง กูคอยแมนยูเนาะ แมนยูกับลิเวอร์พูลมันบ่ถือกันอยู่แล้ว บ้าน้ำไหลไฟสว่างนี่เนาะใส่น้ำตัวนี้เลยได้นี่
ยัง
ยัง
บรรยากาศ
พ่อ
เสื้อเสื้อคือนอนแช่น้ำวะ
โอเคครับ อยากมีแล้วนี่พานเฮือนเด้
เอาเร็วเสือคือนอนใส่น่ะ
บ่
มีแต่ยำฝนใหญ่
เสื้อห่อนบ่
แม่นยามแลงยังไง
มันไหลลงมาจากผู้บ่
อ่าดีโมโจ
มันบ่เปื้อนตีน้ำมันนี่
กระเปื้อนนะ
เปื้อนแน่แหล้วเนาะ
ที่เราทานกินในซองไว้
เต็มบางทีแก้สูงอาบอาบน้ำอยู่บ่ได้ลักษณะมันเปื้อน
เต็ม โอ้ยน้ำโอ้ยน้ำ
นี่เขาเอิ้นว่าน้ำใสใช่ว่าจะไม่มีพิษ คนสนิทใช่ว่าจะไม่หักหลังอ้าว
เออ
อ้าวมืดละ
จุบจุบจุบ
เมื่อไร
มันจะมีต่อย
พามพาม นี่นะเนาะตอนขาแบะเขาก็จะบ่ถ่ายเนาะเพราะว่ามันผิดเกณฑ์ ผิดเกณฑ์ YouTube พี่เนาะ
อืม
มันมันหุ่นแห้งว่าง่ายๆครับปะ ใส่ความหุ่นแห้งหลายเนาะพี่โตย
เออมื้อนี้อ้ายเพิ่นต้อนรับเนาะ
แล้ว
มีแบะตัวหนึ่ง
เปิด
เสือ
ใส่ในคน
ผ้าก่อนเดี๋ยวเปิดผ้าออกกันหน่อย
นี่แหละ
ส่ำนี้แหละ
ยังไงน้อง ซี เอส ซี ว่าท่านไหนเลย
เศษเมนูยังมื้อนี้
เออ
ตัวคืออะไร
คอยเอาคีย์บอร์ดมาตากคนมาเอาคีย์บอร์ดมา
ให้กับบ่ได้ปะ
สุดเดี๋ยวเราตาคน
นี่มือคีย์บอร์ดนี่เห็นบอร์ดนี่สิจื้ออยู่
มันแน่นอนอยู่แล้ว
มือเสือดดูดิมือขี้หัวอยู่ในเหือน <laughs>
อ่าบ่แม่นเนาะ มือคีย์บอร์ดนอนบ่
เออเพิ่นยังวอบในหนึ่ง
มื้อนี้เศษเมนูยังแน่มื้อนี้
เมนูมื้อนี้วะน้องสายสกลเพิ่น
อืม เพิ่นจัด
สิเฮ็ดอบ
ซกเล็กแน่บ่
โอบ
แล้วก็แป้ง
แป้ง
ปิ้ง
อ่านี่น่ะ
ปิ้ง
สามเมนูเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ
ปลา
เออ
ปิ้งใส่ท่าไอ้ปิ้งใส่เกี่ยวตีนนี่ยังเนาะ
เฮ้ยแม่แม่รู้เตรียมอะไรทำกันเนอะ
ใส่เกี๊ยวตีน
โอ้เรื่องครัวครัวนี่ต้องไอ้สกุลครับนะไอ้คำสี่แน่นอนมีทุกมีตลอดมีหน้าตลอด
สุดเออสุดยอดแล้ว เชฟนี่ต้องสกล
โอ้แม่นมีหนามื้อนี้คอยเอาคอยเอาเครื่องเสียงมาพวกเจ้าได้มื้อนี้
สกลนคร บ่อยู่ไสเลย
เอาคีย์บอร์ดมาเสียตากคนมา
อ้าว
มึงมันแน่อยู่แล้วเพื่อนมามามาโอ้
จุดเปียกเลยพุ่น
มึงดุตลอดนะกูเห็นตลอดเลย
อันนี้เนาะ มา
เอาเท่าไร
เพื่อน
<laughs> ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวสิเอาลงอาบน้ำเหรอ
ไป
จุงไปเลย ไปกินน้ำกินในก่อน
อย่าไปเซิงแบะได้สิเอ้ย
เดี๋ยวกินน้ำ
อย่าไปเซิงแบะได้
จุงเข้าห้องน้ำไปแล้วแล้วมัน
เฮ้ยตัวผู้ ป้ามังหำเด้อไอ้เด้อ
นี่เนาะสิเอาเลือด
ขอคลิปกินมังหำมันก็พอแล้วเนาะของหำมันนี่ฮะ
เอาเอาเกลือใส่บวงหนึ่ง
เออ อ่า
ถ้ามันไหลได้ก็เพิ่มอีกเกลือนะ
สูตรสูตรเนาะบ่เคยจักเทื่อเด้อนี่
ไป
เจ้าก็กินป่ะ
ไป
ไปพอแล้วตอนกิน
เลือดแปลง
คอยกำลังคือกันไหนกำลังสิเดือดแปลงกันนี้แต่เพิ่นนี่แหละว่า
เออ
เออ นี่แหละทีมงานเนาะเพิ่นก็เฮ็ด เฮ็ดทาแต่เช้าพู้นแหละแต่ว่าพวกเฮายังค่าไปโม่บุญ
จับแต่ว่า แสดง โอ้บีบตอนท้ายตอนบีบนี่ใส่ได้ครับ
ปาโธ่
พ่อเนี่ยเพื่อนมันคม
แจ่วหยังแจ่วบี้
แจวดีดี
เจ้าดีเจ้าบีเจ้าดี
เจียวบีนี่นี่
แจ่วดีแจ่วดีแจ่วดีอืม
ไทยว่าดีเนาะ
ดี
มีดีสำนี่บ่
ดีงัว
ดีซ้ำนี่
นี่ดีแต่ซ้ำนี่แหละ
มันเฮา
ป๊าดทีดู
อื้อ ปาโธ่ตะว่านอีพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
ป้าเลือดย่อยซาซา
ว่าคือพูดไงแท้ พูดไงแท้เดี๋ยวนี้ พูดใหญ่ใส่
ก็บ่ได้ใหญ่ไปไส
มันสุกเหรอพี่น้องมัน
พูดเลย
สุก
บ่ได้มึงต้องกูคน
เออเฮาลวกอันนั้นเฮาเผาอันนั้น
ตัวเอาใหญ่บ่กูเอาอะไรก็ตับ
เออพูด
แล้วมันมาดเข้าใน
พูดไงแท้ ใหญ่ใส่เมาจะตับกินตับซื่อ
อืม ก็บ่ได้เว้าใหญ่นะห่วยมีปัญหาบ่
ไม่ได้พูดไงนะ
นั่นไม่ใช่
อืม
เดี๋ยวสิเนอะ
พี่น้อง
อืมอ่าๆๆเบิ่งจักคำหนึงเบิ่งก่อน
เอออุ่นๆเนาะ
ปลาโตตับ
เนื้อเย็นๆมันบ่เท่าเอ็นอุ่นๆ
อันนี้
เอาแม่ไอ้เขต
ปลาโต
เจ้าเป็นเจ้าภาพเจ้าต้องลองก่อนไหน
ปลาคอ
ก็ต้องต้องเย็นอุ่นๆแม่นบ่
ป๊าดถูกเป็นตาขนาดเนาะ
นี่
เบิ่งจากตับสดๆแล้วเป็นตากินเบียร์ขนาดเว้ย
ครับครับครับ เออ
ครับ
หวานคืองัวบ่
ครับงูอ่ะ
แซ่บ
หวานก็น้ำตาลบ่
ดีงัว
เอาเบิ่งเอาเอาก้อย
อืม
อื
เบิ่ง
ม
อืม
เจ๋วเลย สาวพัน
อืม
กินบ่เจ้ากินบ่ไปกินให้ข่อยจีดาให้มะ
ผมอำลำ
หึหึหึเอายังยังยัง
เอาเลยพี่น้องเด้อ
อ๋อตัวตัวนี้แห้งแห้ง
ย้อนย้อนย้อน
แห้งพิลึก
ตัวยอน
มันก็เกินไป
มันไม่สีเสียปลาก่อนนะ
นะ
ปลาก่อนสิ
เอาเลยคำจีคำจี
สีมาก่อนสีสี ของแสบอร่อยมาแล้ว
มาเด้อพี่น้องเด้อตับยอนแม่เบิดตุกูทุกคนอืม
อืม
นั่นมาสิจันหา
เฮ้ย
เออ
แม่สีกลินนะพี่เนาะ
เออขากได้เรามาพอดีมาถึงจังหวะ
สุดยอด
เราไปขายยาเราได้เลย <laughs> เราบอกว่าไม่ใช่ซื้อไปขายยาก็เด้
เด้อสบายดีส่องไอ้คำเคนอีกทีหนึ่งเนาะ เราขายยาอีกจังนะ
อยาจักยาดีก็พอ
ยา
นะ
มึงไปซื้อเออเออ
สมุนไพร
เออยาผู้ภูเขาใช่หรอเฮ้ย
ประมาณ
เอาไหมตรงตุย
อืม
อันนะ
เหล่าขาวบ่มีบ่ฮะ
อันตับเบ้ตับงัวนี่หมอบ่เคยสัมผัสเนาะ
ใช้บาเท้าดิ
เนี่ย
โอ้บ่เห็นสิ
บ่ปานใด
ตับ
เอาแม่ของข้า
ตับเบ้ตับงัวนี่หมอบ่เคยสัมผัสจ้าเทื่อ
นี่สุกแล้วนี่เสี่ยว
มีแต่เขียงกับมีดสัมผัส
ซีมแล้ววะนี่โอ้
โอ้ยแต่แซ่บเนาะมึงดู
กินร้ายหมดเลย
อืมพี่น้องเอ้ย
ทำแซงบ่กินบ่
อันนี้ก็เป็นซองใหม่ของไอ้คำเคนเนาะ
อึดเขาอึดน้ำเลยใส่ เออ
นะคุณนะ
เปิดเปิดใหม่เนาะพี่น้องหักแพงกันนั่นแหละ
เอาเบิ่ง โอ้ ย
อีหยังก็หาบอกเจ้าเนี่ยอีหยังก็เนาะ
สุดยอดเลย
ฝากพี่ฝากน้องแล้วติดช่วยติดตามเลยพี่น้องเอ้ยพวก
อ้าว
อืม
เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิป
ฝากไปติดตามนี่เด้อเนาะพี่น้อง
ฝากพี่น้อง เอฟ ซี สุกูทุกคนเลยเนาะ เอฟ ซี พวกเฮาแหละที่เขามาเบิ่งก็ได้ เรารู้จักพวกเฮาเนาะ
เอฟซีทุกๆคนนั่นแหละ
อืม เอฟ ซี พวกเฮากับทุกคนตัวเฮ้ย
คำมาขวบเนาะ
แซ่บเนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บคักพี่น้อง
แซ่บแซ่บแซ่บสุดยอดเลย
ใบอ่อน
อ่า
ชุดยอด <laughs>
ยังใบอ่อน
ใบอ่อน
เออฝ่ายต้นไม้ก็ได้ดู
ใบต้นใหม่มันสีอาราโพด
มันกว้างพุ่นเว้ย
อืม
มา เขาท่าสะเบือหางยาวหน่อยเนาะ
เกลือสวงให้เขาพาให้เขาเป็นเบื้องล่ำหมดได้เขาทา
อืม
อ้าวยกโป้ยกโป้เราบ่พากันกินเบิดที่เบิดบ่เบิดได้นี่
นะ ให้มันว่าจะไปดูเหรอ
ขากหลายเนาะต้องขอบใจไอ้ คำเคนลาวไต้หลายๆเด้อ มื้อนี้เพิ่นจัด อัวสัวแบ่หน่อยเนาะจักแบ่ไล่คอยก็บ่จักเนาะ
โอ้สัว
กินข้าวเขาเพิ่นว่า มันคือข้าวทุกมื้อทนบ่ไหวเพิ่นว่า เอ้ยเอาเหล็กแทงคอเลยซะ
ยองซะ
กินไม่เสียไหม กินเบิ่งคำหนึ่งอะ
เอาตัวไหน
เอาไหมเอาไหมไอ้คำเสียง
มันบำรุงเลือด บำรุง
ตึงตังฮะ
บ่ได้ข้าวได้ นี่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 
บ่เข้าได้คือว่าสิเบิดเลย
อืม
เออข้าวเดียวนะเดี๋ยวเอาตัวซุกฮะตัวซุก
ข้าวเดียว
นี่ส่วนมันนี่นี่
เอามีตัวซุกอยู่อ่ะนี่ ตัวซุกมาได้สิ
ลุกมาเลยฮะ ลุกอยู่ท้อง
พอแล้ว พอแล้วเชียว พอพออย่ากินลายมันเปลือง คือบ่อยาก ตั้งหน้าเห็ดโพนแล้วเนาะมาให้เบิ่งทางนี้เออให้เพิ่นกินก่อน
มวยเป็นห่วงยังได้พี่น้อง <laughs> พยายามมันเบิด
แจวนี่ผสมยังแน่นี่ฮัน
โอ้กี่เพ่
ขี้ขี้เพ่
กี่เพ่
ทั้งขี่ทั้ง
ขี้เพ่บออีหยังแน่ เจ้าของอันหานยังบ่มาเนาะ
แม่น
คมอยู่บ่นี่
ขมอำลำ
ผมได้บีบบีใส่พุ่นน่ะ
บ่มีทางตี
ปาดทีโด
คม คมจนยางเดา
แซ่บเนาะ
อันนี้ทางแผนกนี่คนดังเนาะคนดังแต่ว่านี่
โอ้บ้าท่าบ้าท่า
คนดังคนดัง
สบายดี
ควันกุมกุม
สบายดี
เบิ่งเพิ่นจีหนังได้นี่
อืม
โอ้
ผมก็จักสิว่ามันในในเรื่อง
บ่แม่นของน้องเนาะ โอ้ ของสกล ทางนี้เพิ่นเฮ็ดโพนเนาะพี่น้องเนาะ
ไอ้สกุลเลยผู้สาวโทรหา
นี่แหละ ปลา
ป้ากลางหัวใจบักกันใหญ่
บ่บ่ครับ
นี่แหละพี่น้อง
อะไรแบบนี้
สามสิบยัง
สามสิบลืบพาคิริวพาคิริวแบ่
สามสิบหรือปลากิริวอ่ะ
ให้หมดเลย
มันหน่อยเนาะ
อืม
อันนี้ก็มีของเนาะแม่เนาะ
อ่า
นี่เนาะผสมคาอีหยังแล้วก็โค้ง
ฮะ